บงแล้วมองมันตายก็มีพี่น้องยุบกลางๆคนุ่านะลงหัวเลยพี่น้องเอ้ยบนเดินแตกเลยก็สิมากินเนาะแตกมาก่ายเลยมลงหัวเลยพี่น้องเอ้ย มม่ลื่นก้อนหินไหมลื่นก้อนหินบัดนี้ยเสากะหัวเข้าตั้งดินเลยพี่น้องเราก็สิลงหัวดีเยอะไม่ตะเลิดปันหาไปแล้วไงสาเบิเ่งเพิ่นเนาะพี่น้องโอ้สุดปลาย่าง ย่ายสกัค่ะบ่งตะมันไหลย่ายสากะหัอก,หกออกห้มันเหลียห,ม,ยยหยม,ม,ยมันเหลียสองต้นเอ้ยหอดย่ามปลูกมาเด้อบันนี้มันลื่นก้อนหินไหมลื่นก้อนหิน,นหบันนี้ง่ายสกะหัวเข้าตั้งดินเลยพี่น้องเราก็สิลงหัวดียูะไม่ตะเลิดปัญหาไปแล้ว เงเสาเบิ winter, no Indeed, women, ังเพิ่นเนาะพี่น้องเงี้ยวควนควนให้ให้กำลังใจเจ้าของก่อนมั่นงามไปแล้วไก่เงี้ยวกระยางเราคือสีลงหัวดีอยู่ไม่ตะเลิดปัญหาไปแล้วเงี้ยวบังเพิ่นเนาะพี่น้องได้เกินมา สองเมืนหาพี่น้องปีนี้ปีนี้เปลี่ยนนั่นเนาะอืมเบื้งต้นมันพี่น้องเบื้องหน้านี่ยสาวสมือแล้วสิเส้งไป่ล้วไก่เนี่ยสาวกะย่งได้ขึ้นมากสองเมืนหาพี่น้องปีนี้ biên đi cháu giặt phòn đây <laughs> cháu giặt phòn ôi <laughs> oh, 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 cháu đi chạy Măn nỉ nó trông măn ngắm ngắm tâm nỉ nó trông nó, măn <laughs> còn gì nó, đẹp mà nhau lâu lâu ngoan được thì nong nhau khác đấy thì nong, ngắm nhau đi chơi nhau, mong mến tay còn ní nong căng căng luôn, vui ลงหวัวหลวพี่น้องเอ้ยกลับขึ้นตอนนั้นพี่น้องอีกไก่เอ้ยง่ายสาวไปพ่ได้ดอกก่นกลับขึ้นไปหมองเก้าเบิ่งแล้วหาคอมมินิตเอ้ยเดี๋ยวก็จะได้มาล้างคองมันตอนนั้นมันมีหลายตน้นพี่น้องบบ้าน เนี้ยเสาเมือนลมเนาะโอ้ยถือหินเลยนะเนาะเนี่ยขาดทุนลงทุนไปหาเมือนก็แขนหนุ่มเนี่ยโอ้โหโอ้บ่กาเบิ้งดอกบ่กาเบิ้งดอกเจ้าอยากฟอนไ้ นายสาวอยากก่อนพี่น้องโอ้ยนายสาวดีใหมันงามโอุนสุดปลาอยางนายสาวกับข้าเบิงตะมันละนายสาวกับเพี่ยนปลูกมันถ้าปลูกมันประสบความสำเร็จมีกำไรเงี้วคักได้พี่น้อง งามคักง่ายเสาจุกดีใจง่ายโอ้ยฟันสักนี่ก็เพรานอปยี่นองเนาะ <c ười> ยาคอมมินิทเฮ้ยเดี๋ยวก็จะได้มาล้างคองมันกันน้องมันมีหลายต้นพี่น้องบนว่านโอ้ย <c ười> โอ้ยฟันสักนี่ก็เพรานอปยี่นองเนาะ เพียนปลูกมันถ้าปลูกมันประสบความสำเร็จมีกำไรหักออกหายมันเหลียหายมันเหลียสองตน้นเอ้ยหอนยี้มปลูกมาเด้อบ่นี้ได้เกินมากสองเมื่หาพี่น้อง <c oughs> ปีนี้ปีนี้เพี่ยน เบิ่งแลวหมองมันตายก็มี่พี่น้องลุกกาลางๆคนพุ่น่ะล้มหัวเลยพี่น้องเอ้ยเนีเ่ยเสาลมเจ็บขาเลยเนี่ยเส้าก็เดินไปเบื้งต้นมั่นไปเนาะพี่น้องเดินเบิ้งต้นมั่นไปขาดทุนลงทุนไปหาเงินพ้นสุดปลาอย่าง Ni sau cả khá, bưng tâm ăn lại nha sau cả <laughs> nhã sau nhạc muôn có mì môn muôn có nì nhãm non gom nhám nhãm con nha non cặp nhãm đẹp nhãm non nhãm cặp nhãm cặp nhãm cặp Đi chạy nhãm Biên nhãm cặp Thà cặp bất sốp quấn thành lệch, mì cam oh, lại, hồn sút ba dạng, nhảy kha băng tâm mẫn lại nhảy sào cả, năn nó, băng phi non, băng này nhảy sào sâu mửa nó sợi sen, nhảy sào lùm, chép khá đấy, nhảy sào cả điên, nhảy băng tôn mẫn, phi non เดินเพิ่งตนมั่นไปโอ้ยฟวันทั้งนี่ก็เพราะนอบยี่นองเนาะ <c oughs> ปีไายเนี่ยสาวนูเก่าปวดข้อแขนน้องเนี่ย มองมันตายกับพี่น้องยุกกลางๆคนพูอนะลงหัวเหล่าพี่น้องเอ้ยปีกายเนี่ยสาวปูเขาปพดเปลี่ยนปูกมันถ้าปูกมันประสบความสำเร็จมีกำไรกลับขึ้นต่อหน้าพี่น้อง Ý nhớ nhé, sau bay bắt đây đọc luôn Các phải mong câu ừ. Ý cãi nhé, sau đó cầu bột luôn Đến tẹt bây giờ là... nụ mình cũng hát cắt nụ mình hiển bởi đây khuất ốc nụ hiển nụ đây, ịt bèng nâng nữa chà đây, ịt bèng nâng ôi, chà ôi, nhàng bởi thường nọc nọc nó kỳ nọc, nó kỳ แง่เสาบอย่างมันลื่นก้อนหินไหมลื่นก้อนหินบัดนี้แง่เสากะหวัวเข้าตั้งดินเด้พี่น้องเปลี่ยนปลูกมันถ้าปลูกมันประสบความสำเร็จมีกำไรเลยแง่เาสาสิสลองเลยนะแง่เสา โอ้ไปหอดคนละ่น้องก็สิมาก,กินเนาะแตกมาง่ายเลยให้ลมมาเดินี่นองเลยเนี่เยเสาลมเจ็บขาเลย